สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ นานๆเจอกัน ดู ดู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  นี่เดี๋ยว อาชีพใหม่ของตาชาญกับยายสมควร กลับมาไทยแล้วล่ะมื้อเช้านี่ก็อยากให้เห็นอีก
นั่นเป็นยาย สปริงเกอร์มาใส่ยาง
ย้ายสปริงเกอร์มาใส่ยาง
ยางมันสิตาย มันเนี่ยโคตรยาง
บ่แม่นหยังเลย ข่อยก็มาหดน้ำยางคือกัน แต่ว่าอันน่ะเสริมยังบ่ทันมาติดอันเครื่องให้ก็เลย มันยางลัดมาหากันได้แหม เออ ค่อยเดินมาเมื่อกี้นี่นะ นาแต่ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้ มันเป็น มันบ่ เออ หนึ่ง ป๊าด เบิ่ง เบิ่ง
หดน้ำยางให้ลูกชาย
เลือกไว้ยอดใดยอดหนึ่งไหมนี่ เอายอดใด
แล้วก็สิหาเงินแต่งลูกไผ่
สิหาเงินแต่งลูกไผ่
เออ
โอ้ย มันบ่มี
แต่งทั้งลูกไผ่ แต่งทั้งลูกเขย
มันบ่มีปัญญาก็ให้มันแห้งอยู่หั่นล่ะ
ลูกเขยก็สิแต่งเอา ลูกไผ่ก็สิแต่งเอา
เอาไว้สองงาแล้วบ่เฮ้ยตัวนี้ บ่พอเอาไว้สองงาเลยบ่นี่
เออ
รอดูให้มันแก่กว่านี้ก่อนเนาะ ถ้าเบิ่งให้มันแก่ก่อนจังเลือกเอาไว้ สองงา พูน เราไปดูยายสมควร เครื่องมือของยายสมควรนี่
ยายสมควรเอาเอ็มร้อยเฮิรนที่กินเด้อ
โอ้ ตาชาญว่า ยายสมควรเอาเอ็มร้อยให้พริกกินว่าซั่น ปุ่นปุ่นปุ่น นี่เลยพี่น้องเอ้ย ชีวิตจะอะไรมากมายกับชีวิต แต่ก่อนก็ทำแบบนี้แหละ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนใหญ่ จนเติบใหญ่ จนเขาไปเรียนหนังสือ
ล้ำเลิศ
พูน <laughs> ล้ำเลิศว่าซั่น คักบ่ เป็นตะคมแท้เด้ ข่อยเบิ่งมื้อนั่นน่ะ มี FC ส่งมาให้นะทุกคน พูน
ล้ำเลิศ
<laughs> ล้ำเลิศ ล้ำเลิศว่ะ
น่ะ ออกกันเด้อ
พูน พูนบักพริกแล้ว ใส่ ตาซ่านว่าอันยายสมควรเอาเอ็มร้อยให้บักพริกกินว่าซั่น
ห่วย เบิ่งติ๊กต็อกเนาะ มันคือเน่า คือเน่าแท้
โอ้ มันเน่า
เออ มันเน่าน่ะก็มันตาย
โอ้ โอ้ นี่เด้เนาะ มันที่มันตายแบบจังสี่นี่เนาะ
นั่นแหละ
นี่ ตายโดยไม่รู้สาเหตุ ใส่ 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 เบิ่งข่อยไปก่อน อย่าสุมาล้ำเลิศใส่ข่อยเด้อ <laughs> โอ้ นี่เด้
นั่นแหละ
อยู่ดีๆ มันก็ตาย บักเขืออีหยัง
มะเขือซื้อมาอันแต่ตลาดนั่นน่ะบ่ทันได้เห็นหน่วยมันของตั้งแต่ผัดปลูกแล้วไปเห็นหน่วยเด้อเด้
เออมันงามเด้มันปลูกอันทั้งพูนน่ะ มันก็ค้นเอาขี้งัวไปใส่ โอ้เดี๋ยว
ได้กินหน่วยแล้ว
เดี๋ยววันหลังจะพาไปดู เดี๋ยววันหลังจะพาไปดู เงาะก็ไม่ไอ้นี่เลย
เออ
ซืนเบิด
ซื่นเบิด
โอ้มันสมกับมันเป็นชาวสวนตัวนี้
นั่นแล้ว ผมเองก็เป็นเกษตรกร
พูดเนอะ
ขอบคุณ
FC
เออ
FC ส่งมาให้
ส่งมาให้
พูด
เราจะหัวเอกแอกอยู่
เออ พูดพูดท่อข่อยกับบ่ได้ย่างเด้พี่น้องเอ้ยพูดนะท่อข่อยกับบ่ได้ย่างโจรขโมยทอ เออ โจรขโมยทอ
ห่วยมันบ่พอกันละ
เออ มันบ่ไปเอานี่ล่ะมันจังไก่ว่าสั่นว้าวว่ะ
เอามาเลย
ข่อยซื้อมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันข่อยเอามานี่แล้วว่าซื้อสปริงเกอร์ เอาคันมึงบ่ได้ใส่นี่ อันขายต่อให้กูซะสปริงเกอร์290 บาทลดซะให้เหลือ200ว่าสั่น
เรามาพ่อหวาน
ใดๆพี่น้องเอ้ยเอามาหอดทอ เอามาหอดทอ เอามาหอดสามตา <laughs> โอ้ยเทิงทอเทิงสามตา เอามากับบ่ธรรมดาเด้ ตัดอีก เออ ของเขาสูง สูงเพียงหน้าผาก เอามาตัดทอขาทอแข้งโอ้ย ขนาดสปริงเกอร์เขาซื้อมาเขาลดให้ลดให้แล้วก็ยังบ่อันปานใดเอาทอมาอีก เอาอันเอียงเกาะสามตา โอ้ย ปากบ่ได้พี่น้อง ปากบ่ได้หมักทั่วเล่างามหมักอือเล่างาม
ว่าอะไรยังไงมาแม่บอกตัวเราเป็นสัตว์สิมารักเอาตัวเรา
บ่ได้รักยากเด้ เออคอยสิว่าเด้ อันไปเอามากินในสูไปเอามากินในสูผุนเด้ไอ้หัวว่าสั่น
โอ้ยจะผู้ใดรัก
ฮะ
รักเครื่องทำมาหากินพอ
ใส่ล่ะ
อยู่ขั้นสาแล้วอยู่กลางน้ำสาแล้ว
บ่ได้รักเด้บ่
ลงลอยใส่ม่วงรถมันไปไสวะ
นะแต่ว่า เออข้าสันก็เอาไปก่อน อันเสือกยืมเสือกเราอันเอาไปก่อน
ไปขี่กะละมัง
บัตตานี่เดี๋ยวสิยิ่งอัน
เอามาเธอ
ยิ่งปืนน่ะนะเอาเสือกไปส่ง
ลูกเอาของพ่อคือพ่อมาลักจ้ะ
ฮะ
มาเธอลูกเอาของพ่อคือพ่อมาลัก
เออเอาของพ่อไหม
บ่ได้รักเด้นะแต่เอาให้เออข่อยก็เลยซื่อๆอยู่เพราะว่าน่ะแต่เป็นผู้เอาให้แล้วว่าไปกู้เอาโลด
มื้อแรงสิจับปลาไปขายมื้อแรง
เออข่อยก็กู้ไว้แล้วล่ะเสือกนะ
แรงจะจับปลาไปขาย
เออที่แรกข่อยก็บ่เอาดอก นะแต่ว่าโอ๊ยเอาไปโลดอันเดี๋ยวสิยิงอันเอาใส่ปืนแล้วก็ยิงไปฟังพูนโลดว่าสั่น
ถ้าสั่งก็สบายเดี๋ยวก่อนบ่เฮ็ดให้พ่อให้เป็นนะ
เออแล้วมันว่าอยู่ลืมมันว่า นี่ยาง
หาเสื้อซะ
ยาง
ว่าสิลงไปป้านน้ำอยู่น้ำมันท่วมหัวกะโหลกมันวิดหัวกะโหลกมันน้ำมันตื้นนะ
เบิ่งพี่น้อง
หินทรายก็ขึ้น
ใส่ล่ะบักเล่นจ้า มาทำการทำงานเนี่ยเป็นหยังบักอื้อบักแองที่สมางามแท้
ไปเหยียบผักเหยียบตัวกัน
<laughs> พูน ขอยสะออนยอดบักทั่วยอดอันบักอื้อ สะออนบักอื้อ นี่ งัวหน่อยกับบ่หังสร้างบ่มาลงแน่เนาะ <laughs> เฝ้าอยู่เนาะว่าสั่น พูน ปลูกไว้พ่ออยู่พ่อกินปลูกไว้ฝากลูกฝากหลานแล้วอ่ะ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกิน พูน ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกินแล้ววะ ซ้ำสิกินมันมาสิยาก ผู้เฒ่า เราก็เคยปลูกพร้อม แกก็เคยปลูก แต่ก่อนนี่โอ้ยเอาใส่มอเตอร์ไซค์ไปขายถ่ายมอเตอร์ไซค์ไปขายเด้
ทุกมื้อซาเล้งซาเล้ง
ชูมือนี่ซาเล้ง
ซาเล้ง
แล้วก็มีอันแม่ค้าแถวบ้านพร้อม
มีของขายบ่
เออมีของขายบ่แต่ว่าบ่แม่นว่าปลูกโอ้ยจนเป็น หลายมัน
เสื้อบอกของพ่อ
เฮาปลูกบ่ได้
ทั้งเบิดเด้อ
ก็มีแต่กำไรนั่นแหละตั้งแต่สปริงเกอร์พุ่น
ไปขายหยังก็ ของเจ้าของทั้งเบิด
ใช่
ขายปลาของเจ้าของขายผักก็ของเจ้าของ
แม่นต้นทุนศูนย์เนาะ
ต้นทุนบ่ได้ลงหลาย นี่ก็
ปะ
มักแตงไม้ไทยเด้อนี่สิขึ้นนี่นี่
เฮ้ยเอามาแต่ใส่หมักแตงไม้ไทย
นี่เบิ่งแน่นี่ปลูกเลยนี่งอกเลยนี่
หมักแตงลูกแพร่เด้อซั่น
มักแตงไม้ไทย
<laughs> เออขอยก็ได้ยินอยู่
จังได๋ก็ หดทั้งยางหดทั้ง
คือเหม็นขี้ไก่แท้ว่าจะเอาขี้ไก่บ่มาใส่ ขี้กินขี้ไก่ มันคือบ่คือกินขี้งัว
เอาขี้งัวกับขี้หมูมาใส่
โอ้มันสิกินขี้หมูนั่นล่ะ เบิ่งยอดยาง
นี่ก็บักพริกนี่ก็
เจแมนมันบ่ซ้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ยอดยางอันหนึง เดี๋ยวขอเสียแม่เบิ่งยอดยางอีกอันหนึงเด้อ มันบ่ซ้ำกันอีหลีเด้ขนาดปลูกพร้อมกัน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เนี่ย ขนาดปลูกพร้อมกัน พุ่น
อยากหูจักบอกว่ามันเป็นหยังคือบ่ซ้ำกัน
ห้ยกระป้อยบัก
ฮะ
กระป้อยบัก180,000ลงมาดูดูตี
ฮะอยากฮู้จักบ่ นิ้วมือยังบ่ซ้ำกัน
โอ้สะพอ นี่ พุ่น มองเศร้าเมื่อยเพิ่น
อันนี้มักแตงคันตะลุป เยอะเยอะไม้เหยียบ
พุ่นมองเศร้าเมื่อย มีเปมี ติดห้วยทรายนะทุกคน ติดห้วยบางทรายเดี๋ยว นี่ตาชันตาชันแล้วก็ปลูกบักพริกด้วยนี่ มองได้น้ำถึงปลูกใส่เบิดละวะ นี่ปลูกบักพริก พี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่แล้วก็ปลูกบักพริก มันบ่ถึงยางแล้วว่า อันแถวนั้นแล้วจังใหญ่ แล้วจังยับสปริงเกอร์ลงไปใส่ นี่มันติดห้วย ห้วยบางทรายแกเลย สูบน้ำ พุ่นน้ำห้วยทรายเด้อพุ่นน่ะ มันเป็นคลอง นี่แหละนะแต่เลยบอกว่าจะพยายามซื้อ เขาเรียกว่าอะไร ท่อ PE ท่อ PE แล้วก็ เฮ็ดจังไดก็พอว่าขอเราบอกบ่ถึก แล้วว่าแล้วสิกรองน้ำจากสาน่ะแหมลงมาหด อันนี้มันจะบ่ต้อง อันเสียเงินเติมน้ำมัน แล้วสิกรองแล้วสิไปซื้อท่อ PE บาดนี้ เอามาหดของ มาหดสวนหดบัก หมักพริกหมักพายหมักอื้อหมักแตงเล่า นี่ คุณบักตัวอันตัวกวนมาแล้วคุณน่ะ ปลูกหยังกับบ่ได้หยัง พุ่นพุ่น เขาไปใกล้แต่บ่ได้มันเปิดเพลงไว้
ว้าวว่ามันห้อย
พุ่นพุ่น
อ๋อเดี๋ยวไปที่เป็นลุกอ่างมา
<laughs>
เป็นลุกลงที่ดิน
พุ่น กวนคักเด้ พุ่นพุ่นพุ่น
บ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดเวียกอยู่บ่ทันได้เศร้า
มันสิถือไห
โอ้ย
เอาไปใช้ละบาทนี่
ไปโฮมพุ่นบ่ แล้วทานแล้ว
ค่ะ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบาย